ร้านเด็ดของเราวันนี้นะครับผู้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแน่นอนพูดถึงอำเภอนี้นะต้องนึกถึงขาหมูใช่ไหมมาตามป้ายนี้เลยนะครับพามากินข้าวขาหมูกันหน่อยชื่อร้านนี่คือขาหมูบ้านเฮียขายกันในบ้านเลยเขาบอกว่าตรงเนี้ย อร่อยมากย้ายที่ยังไงเนี่ยลูกค้าจะตามมากินนะครับก็เลยมาลองดูซะหน่อยว่ามันเด็ดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามผู้มาเลยนะครับไปคุยกับเฮียกันหน่อยมาเลย ตอนนี้นะครับผู้อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับเฮียของเรานั่นเองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขาหมูบ้านเฮียก็คือบ้านของเฮียเลยนี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เปิดอยู่ตรงนี้นานยังครับ
เข้ามาอยู่ในบ้านประมาณ ห้า ปี
ห้าปีแล้วก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนครับ
ครับ อยู่ที่ถนนสาย ยี่สิบสี่
อ๋อมีก็คือเคยขายเป็นร้านข้าวขาหมูเลยใช่ไหมครับอยู่นานไหมฮะ
ครับ ครับครับ สิบเจ็ด ปี
สิบเจ็ดปีเลยเหรอแล้วทำไมย้ายมาอยู่บ้านน่ะ
โควิดเป็นเหตุ
โควิดนั่นเองนะครับแล้วก็ลูกคงลูกค้าเก่าๆก็ตามมาไหมฮะ
มาครับ ถ้าไม่มีลูกค้าเก่าก็อยู่ไม่ได้
อ๋อเพราะตรงนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนเหมือนเป็นชุมชนข้างในหน่อยใช่ไหมฮะ
อืม อืม ครับ ครับ
คุณผู้ชมก็ อาจจะต้องปักหมุดมาก็จะเจอเนาะแต่รับรองว่าเขาลือกันว่าเด็ดมากขาหมูนี่ไม่ต้องเคี้ยวเลยเอาลิ้นดุนดุนดุนหายไปเลยจริงไหม
ครับ ครับ อืม อืม ต้องลอง
เออมานี่มันละลายขนาดนี้มันต้องตุ๋นนานขนาดไหนครับ
สี่ ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมงต่อวันนี้ครับ
คือมันมีวิธีการครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราเปิดไฟจน แรงจน สี่ ชั่วโมง ไม่ใช่
อ่า
พอ พอมันเดือดปั๊บเราก็หรี่
จ้ะ
เราก็จับเวลาช่วงนั้นน่ะ สี่ ชั่วโมง
อ่า
ช่วงที่เราหรี่อะ หรี่ไฟอ่อนๆเนี้ย
ครับ อืมอ๋อคือหรี่แบบตุ๋นไปเรื่อยๆเคี่ยวไปอย่างเงี้ย
อืม ใช่นั่นแหละ นั่นแหละคือเคล็ดลับอะ บางคนไม่รู้
อ่า
เปิด เปิดไฟแรงๆเรียบร้อยเลยรัดตัว
อ่า แล้ววันวันหนึ่งขายเยอะไหมครับเฮีย
ก็ประมาณ สิบแปด ขา ไม่เกิน ยี่สิบ เพราะมันต้มไม่ได้ ก็พอ พอเพียงกับบุคลากร แล้วก็มีแต่ รวม รวมอายุได้แล้วก็เยอะแล้ว
แล้วบอกคนไม่ค่อยมี
ก็
โกหกนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> โกหกอ่ะ
มันมี มันมีเป็นช่วงๆไงฮะ
ฮะ
แต่ที่พีคที่สุดคือเขามาสั่งเป็นขาไปฝากกัน
อ่า
เออแพ็คไปไปพิษณุโลกกรุงเทพหนองคายอะไรพวกนี้
ครับ คืออย่างร้านเราเนี่ยขายมีเป็นเป็นจาน
เป็นจานจานจานละจานละสี่สิบบาท
จานเท่าไหร่เริ่มเท่าไหร่ฮะ สี่สิบบาทก็จะเป็นเอ่อขาหมูโปะมากับข้าว
ครับครับ
แล้วมีแบบไหนอีกครับ เป็นชุดนี่คือมีอะไรบ้างครับ
เป็นชุดก็เป็นชุดหนึ่งเจ็ดสิบชุดหนึ่งร้อยแล้วก็ข้าวเปล่า
ในชุดหนึ่งมีมีอะไรเครื่องอะไรบ้างครับ
ก็มี สามารถรวมได้หมดฮะคากงคากิไส้ได้หมดทุกอย่างเลย
ฮะ มีหมดทุกอย่าง
อ่า
มีหลายไซส์หลายหลายขนาด
หลายขนาดฮะให้ให้เลือกเพราะว่า
ครับ
บางคนเข้ามาแค่สองคนใช่ไหมอ่ะก็
มาสองคนจะกินเยอะเกินมันก็กินไม่หมด
สองคน ใช่ นโยบายจริงๆแล้วไม่อยากให้ลูกค้าเปลืองเงิน
ครับ
นโยบายที่ร้านนะ
ครับ
อย่างทำไมถึงสายสี่สิบบาท
อืม ถูกมากนะ
เพราะ เพราะอยากให้ ทานจานเดียวแล้วกลับบ้านไปเลย
เออ ไม่อยากคุยสุงสิง
ไม่ต้องมา เออไม่ต้องมาเสียตังค์มากๆเออ
<laughs> อ๋อ จะไม่ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ อุ้ยแต่ว่า สี่สิบ บาทมันจะถ้ามันน้อยมันก็ไม่อิ่มนะเฮีย
อืมไม่รู้ลองดูแล้วกัน
อ๋อ เดี๋ยวดู สี่สิบ บาทของเฮียจะใหญ่จะเยอะขนาดไหนนะครับ
อืม
เดี๋ยวเฮียจัดให้หน่อยนะฮะขอบคุณนะครับ
ครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาแล้วนะครับคุณผู้ชม ขาหมูบ้านเฮียนะครับ นี่ผู้สั่งเป็นชุดเล็กมาสำหรับมาคนเดียวแล้วก็ชอบกินขาหมูมากๆนะครับ ก็จะเป็นชุดเล็กทั้งไส้พะโล้ชุดหนึ่งแล้วก็คากิขาหนึ่งแล้วก็จะเป็นตัวข้าวขาหมูจานหนึ่งเนี่ยทั้งหมดบนโต๊ะนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ ถูกมากเลย เดี๋ยวให้ดูตัว ขาหมูเนี่ยดู ส่วนของหนังก่อนนะครับ เปื่อยมากเลยอะคุณผู้ชม มีทั้งส่วนของหนังนะครับ แล้วก็เนื้อนะครับ มาเต็มๆเลยนะครับ สี่สิบ บาทอันนี้ถ้าอยู่ในกรุงเทพนี่ไม่น่าจะได้นะครับ ราคานี้นะครับ เดี๋ยวขอลองชิมแบบ เปล่าๆก่อนนะฮะ ไม่ต้องอ้าปากยังได้เลย เอาลิ้นแค่แตะๆ โอ้เปื่อยมาก นุ่มมากนะครับ มันนุ่มแล้วมันหอมเข้าไปถึงข้างในเลยนะฮะโหอร่อยนะครับคุณผู้ชม คือไม่ได้เป็นขาหมูรสชาติหวานๆน่ะ มันจะออกหวานเค็มกำลังดีนะครับ ซดได้เลย มันไม่ได้รสชาติเข้มข้นดุเดือดขนาดนั้นนะฮะ คือบางร้านนี่อาจจะต้องราดข้าวถึงจะกินได้นะ แต่อันนี้ ได้เลย อันนี้เดี๋ยวลองเนื้อหน่อย นุ่มมาก ขอ ลองแบบครบเครื่องหน่อย นุ่มมากๆครับคุณผู้ชม อยากตะโกนว่านุ่มมาก มาดูไส้พะโล้บ้างนะครับ ใครชอบกินไส้นี่ร้านนี้ให้แบบเต็มที่ไม่มีกั๊กเลยนะฮะ เส้นใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ หั่นมาให้นะฮะ คือในจานนี้ จะมีไส้พะโล้อยู่สามเส้น เส้นละยี่สิบบาท ชุดเล็กเนี่ยก็จะเป็นหกสิบบาทใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมแบบเอ้ย ฉันแค่อยากลองชิมไส้ สั่งเส้นเดียวเฮียก็ขายนะ ยี่สิบบาท ขายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าชอบกินแล้วสั่งแบบนี้ไปเลย ได้เยอะดีนะครับ โอ้โห เด็ดขาดมาก ทำไส้ได้ นุ่มมากนะครับ เครื่องพะโล้นี่กลิ่นชัดมากเลยนะครับ แล้วไม่มีกลิ่นของไส้ที่มันรุนแรงไม่มีเลยนะครับ ทำไส้เก่งมาก สะอาดมากนะครับ มาสั่งได้เลยนะครับ คุณผู้ชม เด็ดจริงๆนะครับ มาต่อกันที่คากิบ้างนะครับ นี่ คือให้มาเป็นถ้วยแบบนี้เลยนะครับ ฉ่ำๆนะฮะ ดูก็รู้เลยว่ามันเปื่อยมากเลยอ่ะ ก็จะได้มาขาหนึ่งเลยนะครับ กีบหนึ่งเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ สามสิบห้าบาท อร่อยมากเลยอ่ะ มันเปื่อยมากจริงๆนะครับ ใครที่ชอบกินขาหมูนะครับ ลองแวะมาได้นะครับ ถ้าผ่านมาทางอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อร่อยแล้วราคาไม่แพงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ สั่งข้าวขาหมูนี่จานละสี่สิบบาท พิเศษห้าสิบนะฮะ วันนี้ผู้สั่งเป็นข้าวขาหมูธรรมดาเนาะ สี่สิบบาท ไส้ชุดหนึ่งเป็นชุดเล็ก หกสิบบาทนะครับ ได้สามเส้น แล้วก็จะมีสั่งคากิมาลองด้วย ขาละ สามสิบห้าบาท วันนี้เนี่ยทั้งโต๊ะนี่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ ราคาน่ารักมาก แล้วก็ที่สำคัญคืออร่อย อยากให้มาลองชิมกันนะครับ ร้านนี้นะครับ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่มนะครับ ไม่มีวันหยุด แต่ว่าเดี๋ยวผู้จะฝากเบอร์ไว้ ลองโทรมาก็ได้ว่า เอ้ย วันนี้หยุดไหม เผื่อเจอแจ็คพอตนะครับ ลองโทรมาถามดูก่อน มาไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับ ปักหมุดมาเลยขาหมูบ้านเฮีย เจอแน่นอนนะครับ อร่อย นุ่มมาก